สวัสดีค่ะเพื่อนๆ EP นี้นะคะครูทับทิมนะคะอยู่ที่ สวนอ้อยนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมา ใส่ปุ๋ยอ้อยนะคะ ปุ๋ยรอบนี้นะคะเราก็ใช้ปุ๋ยเคมีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ใช้สูตร 21-78 นะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการทำนะคะ วิธีการใส่ปุ๋ยอ้อย ซึ่งการใส่ ปุ๋ยอ้อยรอบนี้นะคะ จะแตกต่างจาก การใส่เมื่อ EP ที่แล้วนะคะ เพื่อนๆกลับไปดูได้นะคะ ตอน EP ที่ 6 นะคะนะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูทับทิมนะคะก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ ระยะการเจริญเติบโตของอ้อยนะคะที่เราปลูกนะคะอ้อยที่เราปลูกนะคะ ก็จะมีระยะในการเจริญเติบโตอยู่ประมาณ 4 ระยะนะคะเพื่อนระยะแรกนะคะก็คือเป็นระยะ ปลูกใหม่นะคะ เราเริ่มปลูกอ้อยนะคะ ก็คือเป็นระยะเดือนแรกนะคะ ก็คือ เริ่มเกิดใหม่ของอ้อยนะคะ ทีนี้สภาวะว่าจะเกิดดีไม่ดีนะคะ เพื่อนๆก็กลับไปดู EP ก่อนหน้าได้นะคะ คุณทิมก็ได้มาอัปเดตให้ดูแล้วว่าอ้อยเดือนแรกนะคะ เกิดเยอะมากน้อยขึ้นอยู่กับอะไรนะคะ ระยะที่2ของอ้อยนะคะ ก็คือเป็นระยะ เขาเรียกว่าแตกยอดนะคะ ก็คือ ประมาณ 2 เดือนแรกนะคะ ก็คือเป็นช่วงที่เขาจะแตกยอดละนะคะ ทีนี้ก็ มาดูว่าเขาแตกยอดมากน้อยแค่ไหน ระยะที่3นะคะเขาเรียกว่า ระยะทอดป้องนะคะ ก็คือระยะนี้แหละเพื่อนๆนะคะ ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ เป็นระยะของการเจริญเติบโตนะคะ ซึ่งก็เหมาะเลยนะคะครูทิมก็ ใช้ระยะนี้ในการที่จะใส่ปุ๋ยอ้อยนะคะ อันนี้จะถือว่าเป็นการใส่รอบแรกก็ได้นะคะ เพราะว่าเราใส่ครั้งแรกจริงๆ มันก็คือตอนที่เราปลูกเนาะ อันนี้ก็คือพออ้อยเราเจริญเติบโตเนี่ยเราก็ มาใส่นะคะ ซึ่งเป็นระยะ เราเรียกว่า ระยะที่เขากำลังเติบโตเจริญเติบโตพอดีเลยนะคะ ก็จะเหมาะนะคะเพื่อน เพราะว่า ช่วงนี้นะคะ เช่นเดือนนี้ที่ครูทิมมาใส่อ้อยนะคะ เดือนที่4นะคะ ก็ประมาณ เมษานะคะ ต้นเมษานะคะ ก็เป็นช่วงที่มีฝนมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นดินก็จะชุ่มนะคะ ดินก็จะชุ่ม <laughs> รถก็ตามตูดมานะคะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะในการที่เราจะใส่ปุ๋ยอ้อยเลยนะคะเพื่อนนะคะ นี่เพื่อนดูนะคะ ส่วนระยะที่4นะคะก็คือระยะ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะก็คือช่วงที่เขาแก่นะคะก็จะขวบปีพอดีนะคะเพื่อนก็คือประมาณเราตัดเช่นครูทิมปลูกประมาณตุลาพฤศจิเนาะก็ตุลาพฤศจิปีนี้ก็จะครบเป็นช่วงที่อ้อยเราแก่พอดีนะคะก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมันอ้อยก็จะมี4ระยะนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสวนนะคะ สวนอ้อยที่เรากำลัง ใส่ปุ๋ยนะคะ ก็ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านะคะว่า แปลงเนี้ยเราก็ลงไปประมาณ40ไร่นะคะค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างเยอะแหละเพื่อนเยอะอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราไม่มีอะไรนะคะเราจ้างอย่างเดียวนะคะครูทิมอาศัยส่วนต่างนะคะในการทำสวนอ้อยนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายเพื่อนๆดูนะคะอุปกรณ์เสริมที่เขามีนะคะตอนนี้ ใส่ปุ๋ยก่อนนะคะ ก็จะมีท่อปุ๋ยลงนะคะ แล้วก็ จะเป็นเหมือนกับรถไถเลยนะคะเพราะนั้นก็ เขาก็จะ ดูแลเศษหญ้าให้เราได้สบายเลยนะคะ อันนี้ใส่ปุ๋ยนะคะเติมปุ๋ย ทีนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการใส่ปุ๋ยอ้อยรอบนี้นะคะจะแตกต่างจากรอบที่แล้วนะคะก็คือรอบนี้เขาจะมีอุปกรณ์แบบใหม่นะคะอันเดิมนี่ก็คือเขาจะปั่นหญ้าให้เราก่อนนะคะ รอบแรกแล้วเขาถึงจะใส่ปุ๋ยให้เรานะคะแต่ว่ารอบนี้เขาจะมีอุปกรณ์ที่เขาเสริมมาใหม่ก็คือจะมีท่อที่ใส่ปุ๋ยให้เลยนะคะ แล้วก็โรยปุ๋ยลงไปนะคะเพื่อนแล้วก็ขูดหญ้าไปด้วยเลยนะคะอุปกรณ์ตอนนี้ครูทีมถามแล้วนะคะประมาณ 38,000 ราคาโรงงานนะคะเขาก็จะผ่อนมานะคะ เขาก็จะขูดหญ้าไปเลยนะคะเพื่อนนะ รอบแรกนี่EP ที่6นี่เขาจะ ขูดหญ้าให้เราออกก่อนนะคะแล้วก็โรยปุ๋ยนะคะรอบที่2แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะ โรยปุ๋ยแล้วก็ขูดหญ้าไปด้วยเลยนะคะมีเป็นอุปกรณ์เสริมให้เรานะคะ ก็ถามว่ามัน สะอาดไหม สะอาดสะอ้านไหมก็ มันก็ไม่เท่าไหร่แต่ก็พอได้นะเพื่อนดูนะคะครูทิมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการพรวน ดินไปด้วยเหมือนกันนะคะ หญ้าก็จะ หลุดไปด้วยในบางส่วนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนดูร่องที่เขา ใส่มาแล้วนี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อน นะ การใส่ ปุ๋ยรอบนี้ก็ราคาก็จะถูกลงนะคะเพราะว่ารอบที่แล้วนี่เขาคิดไปไร่ละ300ใช่ไหมคะ ไร่ละ300เพราะว่าเขาต้อง ใช้อยู่2รอบเนาะแต่นี่เขาใช้รอบเดียวนะคะเพื่อนเขามีอุปกรณ์อันใหม่มานะคะก็จะให้มาดูร่องใกล้ๆที่ยังไม่ใส่นะคะเพื่อนประมาณนี้นะคะ ก็จะมีหญ้ามีอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยว พอเขา ใส่ปุ๋ยขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะหญ้าพวกนี้ก็จะถูกขูดไปนะคะ นี่นะคะเพื่อน ก็ถือว่าโอเคนะคะหนึ่งแหละนะคะราคาถูกลง นะคะ ด้วยที่เขามีอุปกรณ์เสริมใหม่เนาะ อันนี้เขาบอกว่าถามเขาแล้วนะคะราคาโรงงานก็จะประมาณ 38,000เนาะอุปกรณ์เสริมของเขาเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือตรงที่เขายังไม่ได้ ขูดนะคะขูดแล้วก็จะขึ้นมาประมาณนี้ บางทีเขาก็ แต่ว่าตาม อ้อยต้นอ้อยเนี่ยมันก็ไม่ออกอยู่แล้วเนี่ยเพื่อนนะคะ นี่นะคะ ให้เพื่อนดูใกล้ๆนะคะก็จะมีท่อที่ลงปุ๋ยก่อนใช่ไหมคะแล้วก็จะเห็นไหมคะ แล้วก็จะ ย้ำให้เราอีก ตรงนี้นะคะ ก็เป็นการพรวนดินไปด้วยนะคะ พวกนี้เศษ หญ้าพวกนี้ก็จะหลุดหมดเลยนะคะเพื่อนหลุดหมดเลยนะคะ บอกเพื่อนๆว่านะคะการที่เราจะใส่ปุ๋ยวิธีการนี้ได้นะคะเราจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่วางแผนแต่การปลูกนะคะการปลูกระยะห่างเนี่ยนะคะก็ประมาณ1.20 เมตรนะคะเพราะว่า รถพวกนี้จะเข้ามาใส่ปุ๋ยให้เราได้นะคะโอเคนะคะเพื่อนขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อชมคลิปดีจากครูเกษตร Channel นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ